สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสารบอสบอยก็ได้เล่าความรู้สึก ปีที่ 9 ใจเกินร้อย ไม่ค่อยมีแอนอรดีอยู่บนเวทีใจเกินร้อย ถ้าจะมีเจ้าภาพต้องจ้างเต็มวง ใจเกินร้อยก็จะรับเฉพาะใจเกินร้อยเหมือนเดิม ส่วนของแอนอรดี ไม่ว่าเจ้าภาพท่านใดก็ตาม แต่ถ้าจ้างให้จ้างเต็มวงเลย ไม่รับแค่คนเดียวทำให้ลูกน้องในวงตกงาน มันปกครองกันยาก พี่น้องเข้าใจหรือเปล่า เหมือนกับว่าหัวหน้าหากินแต่ผู้เดียว เหมือนทิ้งลูกน้องบอสบอยบอกว่า มาดูใจเกินร้อยเหมือนเดิมนั่นแหละ หรือท่านคิดว่าไม่มีแอน พี่น้องคิดว่ามันไม่สนุกก็สุดแล้วแต่พี่น้องพิจารณากันเอาเอง เอาที่พี่น้องมาแล้วรู้สึกสนุก ไม่รู้จะอธิบายยังไง บอสบอกว่าเรายังไงก็คือเต็มที่กับงานอยู่แล้ว
ปีที่ 9 เฮงๆ ปังๆ ครับผม นะก็สิบ่ค่อยมีแอนที่อยู่บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยว่าคันนี้ก็คือเจ้าภาพต้องจ้างเต็มนะครับก็คือจังที่ผมบอกไว้ใจเกินร้อยก็สิรับแต่เฉพาะของใจเกินร้อยคือเก่านะครับ ส่วนของแอนนี่ก็สิเจ้าภาพใดที่เพิ่นต้องการนะครับที่สิจ้างวงแอนมาก็คือจ้างมาแบบเต็มวงเลยสิบ่รับแบบมาผู้เดียวเพราะว่าลูกน้องก็เมื่อใดที่แอนมาใจเกินร้อยมาผู้เดียวลูกน้องก็ตกงานครับลูกน้องของแอนก็ตกงานมันก็จัดการกันยากนะครับมันก็สิมันปกครองกันยากจังซี่นะครับพี่น้องเข้าใจบ่เออกับเหมือนกับว่าหัวหน้ามาหากินผู้เดียวปล่อยลูกน้องกินประมาณนี้นะเว้าบ้านๆเฮานะครับ
เป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าไม่มีซอแอน แต่ก็ยังม่วนคือเก่า รับรองได้ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะบอสบอยก็พูดแล้วนะคะว่าทำให้เต็มที่ม่วนคือเก่าสำหรับคลิปนี้แอร์ก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากบอยศิริชัย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ